สวัสดีครับ ผมนายอภิชัยอุ่นตาผู้ใหญ่บ้านบ้านวังวนหมู่ที่สามตำบลสบสายอำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่ และนายเทพถนอมคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะครับของในหมู่บ้าน ขอนำเสนอผลการดำเนินการงานชุมชนจิตอาสาต่อไปนี้ครับจากการที่ชุมชนบ้านวังวนได้เข้าร่วมโครงการจิตอาสาและนำความรู้ได้มาขยายผลในพื้นที่ครับทำให้ผู้เข้าร่วมอบรมมีความรู้ความเข้าใจและมีจิตสำนึกที่รักชาตินะครับศาสนาและพระมหากษัตริย์ตลอดจนสร้างความรักความสามัคคีในหมู่คณะโดยทางชุมชนนะครับได้ตั้งศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงเพื่อเป็นศูนย์กลางในการจัดการศึกษาครับของชุมชนบ้านวังวนและศึกษาดูงานของผู้ที่สนใจ
สวัสดีครับผมนายเทพถนอมที่ปรึกษาอาวุโสบ้านวังวนหมู่ที่สามตำบลสบสายอำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่ศูนย์การเรียนรู้ที่ผมรับผิดชอบอยู่มีสองศูนย์นะครับมีศูนย์การเรียนรู้ไม้สักและศูนย์การเรียนรู้เฟอร์นิเจอร์จิ๋วสหกรณ์บ้านวังวนครับครับสำหรับศูนย์การเรียนรู้ไม้สักแรกเริ่มเนี่ยผมทำเป็นศูนย์การเรียนรู้ที่เป็นของเล่นสำหรับเด็กนะครับโดยให้ผู้สูงอายุมาทำของเล่นให้เด็กนะครับโดยมีองค์ประกอบก็คือเอาเศษไม้จากวัสดุที่เหลือใช้ในชุมชน อำเภอสูงเม่นเนี่ยก็ทำเฟอร์นิเจอร์อยู่แล้วนะครับแต่พอมีเหลือเศษไม้เยอะๆเราเห็นว่าเศษไม้เนี่ยเมื่อก่อนก็ไปใช้เผาถ่านนะครับเราเห็น ว่ามันใช้ไม่เกิดประโยชน์สูงสุดเราเลยใช้มาทำเป็นของเล่นเด็กโดยที่มีโมเดลที่ท่านเห็นอยู่ข้างหน้านี้นะครับเนาะ แต่ในศูนย์การเรียนรู้ก็จะมีการมาดูงานนะครับในแต่ละปีถ้าไม่มีโรคโควิดก็ประมาณ สองถึงสามพัน คนนะครับตั้งแต่เด็กอนุบาลสองนะครับจนถึงเด็กโตเพื่อมาเรียนรู้การทำไม้สักการปลูกการปลูกนะครับแล้วก็การดูแลรักษาและการใช้ไม้สักให้มีคุณค่าสูงสุดนะครับศูนย์การเรียนรู้เฟอร์นิเจอร์จิ๋วก็เก็บจากเศษไม้ที่ผลิตในอำเภอทั้งหมดครับทั้งอำเภอ ที่เป็นเศษไม้ก็จะไปเก็บมาแล้วก็มาทำเป็นเฟอร์นิเจอร์จิ๋วนะครับโดยย่อโมเดลจากโต๊ะหมู่บูชานะครับที่เป็นขนาดใหญ่แล้วทำให้เล็กลงเพื่อเป็นของฝากในชุมชนครับครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของเฟอร์นิเจอร์จิ๋วนะครับโดยการย่อส่วนจากโต๊ะหมู่ใหญ่ๆนะครับทำเป็นเป็นโต๊ะหมู่เล็กๆเพื่อเป็นของฝากเพื่อเป็น souvenir ของชุมชนครับ
พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส
เฮาใจมือสองนิ้วเนี่ยวัดที่ดื้อ ขึ้นมาสองนิ้ว แล้วก็เอามือกุมนะเจ้ากุมแล้วเฮาก็จะกระตุกขึ้นนะเจ้าประมาณห้าขั้นเนาะสี่สิบห้าองศาเนาะสมมติฮักตรงนี้เนาะเฮาก็จะมัดตรงนี้จับตรงนี้เนาะหรือว่าฮื้อมันเคลื่อนนะเจ้าก่อนที่เฮาอย่าไปหาหมอนะเจ้าอันนี้คือการปฐมพยาบาลเบื้องต้นเนาะ
ที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ชุมชนของท่านเป็นชุมชนจิตอาสาที่เข้มแข็งในด้านใดมีจุดแข็งและจุดอ่อนอย่างไรนะครับ
ชุมชนบ้านวังวนนะครับก็ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่สองระดับเขตภาคเหนือตอนบนหมู่บ้านแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับโดยความร่วมมือของคนในชุมชนและคณะกรรมการหมู่บ้านนอกจากนี้นะครับชุมชนบ้านวังวนก็ได้ดำเนินการโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริโดยจัดตั้งศูนย์เรียนรู้ระดับอำเภอนะครับบริเวณข้างสะพานบ้านวังวนที่มีจุดสาธิตการทำปุ๋ยหมักครับแล้วก็การปลูกผักปลอดสารพิษนะครับการเพาะเห็ดนางฟ้าและนิทรรศการเรียนรู้หลักการทำงานของในหลวงรัชกาลที่เก้าสำหรับงานด้านจิตอาสาชุมชนบ้านวังวนก็ได้มีประชาชนร่วมเป็นจิตอาสาพระราชทานทำหน้าที่นะครับอาสาสมัครในการบำเพ็ญประโยชน์ต่อส่วนรวมดังนี้หนึ่งจิตอาสาร่วมกับประชาชนในหมู่บ้านร่วมกิจกรรมแล้วก็จัดโรงทานเนื่องในโอกาสพระราชพิธีบรมราชาภิเษกในหลวงรัชกาลที่สิบ สองจิตอาสาพัฒนาสถานที่ราชการและในบริเวณของวัดนะครับแล้วก็ โรงเรียนบ้านวังวนและมีการขุดลอกคลองนะครับการกำจัดผักตบชวาและการปลูกต้นไม้ครับสามจิตอาสารักษาความสงบเรียบร้อยของหมู่บ้านแล้วก็มีการตั้งด่านเพื่อป้องกันปัญหายาเสพติดแล้วก็การลดอุบัติเหตุในชุมชนด้วยและป้องกันปัญหาโรคระบาดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า สี่จิตอาสาบำบัดทุกข์บำรุงสุขของประชาชนในหมู่บ้านวังวนของเราการดูแลผู้สูงอายุนะครับแล้วก็ผู้ป่วยติดเตียงผู้พิการแล้วก็ผู้มีรายได้น้อยห้าจิตอาสารณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหาหมอกควันและไฟป่าฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับและรณรงค์ป้องกันไข้เลือดออกด้วยชุมชนบ้านวังวนดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเป็นชุมชนน่าอยู่น่ามองการใช้ชีวิตของประชาชนในหมู่บ้านนะครับก็มีการขยายผลการปลูกผักพืชผักสวนครัวหรือเป็นครัวของหมู่บ้านนะครับในแต่ละหลังคาก็มีคลังอาหารเป็นของตนเองนะครับปลูกทุกอย่างที่กินนะครับกินทุกอย่างที่ปลูกจึงเป็นชุมชนต้นแบบในการจัดการด้านเศรษฐกิจพอเพียงครับในนามผู้นำชุมชนจิตอาสาบ้านวังวนขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการดำเนินงานกิจกรรมชุมชนจิตอาสาในครั้งนี้สวัสดีครับ